ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้เลย
<laughs> ปกติแต่งตัวแบบไหนอ่ะ
<laughs> ก็ใส่เอี้ยมอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันนี้สำหรับผู้บริหารน้องอิมเมจเขาเตรียมตัวแต่งตัวกันมาแบบนี้เต็มที่เลยนะ
ค่ะ
สวยไหมคะ ถ้าสวยขอเสียงปรบมือให้หน่อยแล้ว มั่นใจมั่นใจนิดนึง สลัดสมมติว่าไม่ได้ใส่ชุดนี้อยู่พี่ไดถามนิดนึงว่าปกติมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามค่ะ
ก็จริงๆหนูเริ่มแบบดูแลมากขึ้นตั้งแต่แบบเป็นวัยรุ่นขึ้นมาค่ะเพราะว่าแบบจะมีสิวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าแบบปกติถ้าไม่แต่งหน้าก็จะแบบล้างหน้าหรือว่าทาครีมอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะแล้ววันนี้มีอะไรอยากจะฝากกับทุกๆท่านไหมคะ
ค่ะ ก็ อยากจะฝากแบบว่า เดี๋ยวถ้าเกิดหนูมีผลงานอะไรอย่างนี้ติดตามหนูด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเขามีผลงานอย่าลืมติดตามด้วยเอาแฟนคลับของน้องอิมเมจขอเสียงให้หน่อยแล้ว
ค่ะ
เชื่อสิว่าเวลาที่หนูร้องเพลงนะ ทุกคนนี่หยุดแล้วก็มองหนูอย่างเดียวเลย พี่แค่น้องไม่ต้องเขินชุดที่ใส่วันนี้ก็พอเพราะพี่รู้ว่าหนูเขินมากใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ
ใช่ค่ะนิดหน่อย
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอิมเมจด้วยค่ะ